สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาวันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกสอง เมตร จากระดับทะเลปานกลาง ปริมาณน้ำอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบสามล้านหกแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบสามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณน้ำกักเก็บปกติสูงสุด สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านสามแสน ลูกบาศก์เมตร มีน้ำไหลเข้าอ่าง สองล้านสองแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวน สิบสองล้านสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร เพื่อใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้า เพื่อการชลประทาน น้ำด้านการเกษตรบริเวณเหนือเขื่อน ซึ่งมีเฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ไร่ บริเวณท้ายเขื่อนประมาณ สองแสนหกหมื่น ไร่ รวมทั้งด้านการประมง การใช้น้ำอุปโภคบริโภค และการรักษาระบบนิเวศในลำน้ำพอง และในช่วงนี้นะครับ ท่านที่ไปเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะเห็นมีทุ่นลอยบริเวณกลางน้ำ ผมได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่ทราบว่ากำลังมีการประกอบทุ่นลอยโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นขั้นตอนในการวางทุ่นคอนกรีตลงในน้ำตามจุดที่กำหนด เพื่อเป็นการถ่วงน้ำหนัก ยึดโยงทุ่นคอนกรีตที่วางในน้ำ โดยใช้สลิงโยงจากทุ่นคอนกรีตใต้น้ำกับทุ่นแผงโซลาร์เซลล์ที่ลอยน้ำ เพื่อไม่ให้เคลื่อนที่ และจะลากทุ่นแผงโซลาร์เซลล์ที่ประกอบบนบกมายังตำแหน่งที่ติดตั้งไว้ต่อไป นี่คือสถานการณ์น้ำล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ